สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงาน และดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ เราก็จะมาเจาะเฉพาะสองเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะคะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ค่ะชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ มาลุยกันที่เรื่องการงานก่อนเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ช่วงที่ผ่านมา ชาวกุมหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะ ดวงชะตาของตัวเองว่าเป็นดวงที่มีดาวพระพฤหัสบดีนั้น โคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัว ซึ่งดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะคะ หลายๆคนก็มีความคาดหวังว่าเรื่องงานเรื่องเงินต้องขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่ปรากฏว่าก็มีอุปสรรคเกิดขึ้นหลายอย่างค่ะ ปัญหาเกิดขึ้นรอบด้านนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางช่วงบางตอนที่ดาวสองคู่ที่เป็นคู่ศัตรูมาเจอกันนะคะ สมัยก็ได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้ว ซึ่งเป็นดาวพระพุธกับดาวพระราหู และดาวพระราหูกับดาวพระอาทิตย์ดาวถึงสองคู่ ที่เป็นคู่ศัตรูมาเจอกันทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมหลายๆท่าน เกิดความ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนขึ้นรถไฟเหาะค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เลยนะบางคนตั้งตัวรับมือไม่ทันนะคะ ปัญหาค่อนข้างที่จะรุมเร้า ส่วนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เรามาดูกันเลยว่าในเรื่องของการงานขยับดีขึ้นไหม สมัยต้องบอกเลยค่ะว่าเราเนี่ยนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ค่อนข้างที่จะหนักหน่อยค่ะ แต่ชาวกุมดีขึ้นตรงที่ว่ามีความสุขกับการทำงานมากขึ้น คุณอาจจะเห็นจากสภาวะรอบข้างตัวคุณ หลายๆคนตกงาน หลายๆคนว่างงาน คุณเลยรู้รู้ได้ว่าเราแม้แต่ แม้ว่าเราจะงานหนัก แม้ว่าเราจะงานเหนื่อย เราก็ยังสบายกว่าหลายๆคนที่ยังตกงานว่างงานนักนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเลยมีแรงฮึดเลยมีแรงสู้ เหมือนเป็นการให้กำลังใจตัวเองขึ้นมานั่นเองค่ะ และในเดือนมิถุนายนนี้โอกาสทางการงานก็จะมีความพิเศษมากขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะคะ และมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานพิเศษเสริมเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะหลายๆปัญหาหลายๆอุปสรรคยังคงมีอยู่นะคะ ที่ชาวลัคนาราศีกุมยังจะต้องเจอ อาจจะเป็นปัญหาเก่าที่มันคาราคาซังจากช่วงเดือนสองเดือนที่แล้ว ค้างคามาจนถึงเดือนนี้ ปัญหาใหม่ๆก็มาเกิดขึ้นอีก ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมรู้สึกว่า เอ้ย นี่ฉันจะต้องรับมือกับปัญหารอบด้านขนาดนี้เลยเหรอ อยากจะบอกว่าคุณจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาได้ดีมากยิ่งขึ้น แก้ไขกับปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากขึ้นนะคะ จัดการกับปัญหาได้ดีเป็นสเต็ปมากยิ่งขึ้น เป็นขั้นเป็นตอน งานใดที่ทำเกี่ยวกับการเจรจา ติดต่อประสานงานคำพูดคำจาอะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะดี การค้าการขายการซื้อมาขายไป ค่อนข้างที่จะขยับดีขึ้นค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ทำเกี่ยวกับการต่างประเทศ ติดต่อทางไกลนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแต่จะมีข้อระมัดระวังสักนิดนึงในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ที่จะมีงานด่วนงานเร่งงานแทรกเข้ามาตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นออเดอร์ด่วนจากลูกค้า หรืออาจจะเป็นคำสั่งด่วนจากหัวหน้างานอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ มันทำให้ชาวลัคนาราศีกุมไม่สามารถที่จะดำเนิน เอ่อ ดำเนินงานประจำของตัวเองได้อย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะคะ เพราะว่ารับภาระหลายอย่างค่ะในเดือนนี้นะคะ รวมถึงบุตรบริวารลูกน้องคนรอบข้างของคุณนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลืองานของคุณอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อีกประการหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ทำงานเป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัทหรือพนักงานออฟฟิศข้าราชการต่างๆ ต้องระมัดระวังให้ดีอาจจะมีคนจับจ้อง คนคอยจ้องจับผิดงานของคุณ จับผิดพฤติกรรมหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ คือมันเหมือนกับถูกเพ่งเล็งมากเป็นพิเศษในเดือนนี้นั่นเองก็ต้องรอบคอบด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเรามาลุยกันที่เรื่องการเงินกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการทำงาน โชคลาภอาจจะยังไม่เด่นชัดสักเท่าไหร่นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมการจะได้เงินของคุณนั้น ต้องมาจากการลงมือทำสัดส่วนใหญ่ ต้องมาจากหยาดเหงื่อแรงกาย ต้องมาจากความพยายาม ใช้แรงแลกเงิน ใช้ความสามารถแลกเงิน ใช้ความรู้แลกเงินประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าเงินที่คุณจะได้มานั้นน่ะทุกบาททุกเม็ด ทุกสตางค์มีค่ามากๆ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆนะคะ มักจะมีข้อแลกเปลี่ยน มักจะมีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดต่างๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับใครที่มีเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเข้ามาในเรื่องของการเงิน จะต้องอ่านรายละเอียดให้ดี ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกง ระมัดระวังการเสียผลประโยชน์ของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้กู้เงิน จะได้กู้หนี้ยืมสินนะคะ ถามว่ามันเป็นเกณฑ์ที่เสียหายไหมไม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักวางแผนการเงินของตัวเองให้ดี สามารถที่จะบริหารจัดการได้ ก็สามารถกู้ได้นะคะ เพียงแต่สมัยอยากจะเตือนว่า ถ้าเกิดว่าใครรู้รู้การเงินของตัวเองว่าเราจ่ายไหว ก็สามารถกู้ได้ค่ะ และเราจะต้องรู้ว่ากู้เงินนั้นเอาไปทำอะไร เอาไปใช้ประโยชน์ด้านใด เอาไปลงทุน เอาไปต่อยอด หรือจะเอาไปใช้จ่ายด้านใดเราจะต้องรู้และรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินค่ะ การใช้จ่ายของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนนี้นะคะ ระมัดระวังสักนิดนึงอาจจะหมดไปกับการกินการใช้ค่ะ มีความสุข มีการ มีความแฮปปี้เกี่ยวกับการกิน เกี่ยวกับการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เข้าร้านกาแฟ เข้าร้านหรูๆดังๆ กินอาหารจุกจิกเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนมากแล้วจะหมดไปกับการกินใช้ของตัวเองค่ะ ก็ต้องรู้จักเพลาๆลงหน่อย safe safe ลงหน่อยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นั่นก็คือการพูดการจาคำพูดคำจาการเจรจาติดต่อประสานงานต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะนำเงินนำทองมาให้คุณได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับชาวกุมในเดือนนี้การเงินเรียกได้ว่ามีเกณฑ์เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะคะ ใครหลายๆคนที่ติดขัดนะคะ ก็สามารถที่จะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ ใครที่จะไปกู้หนี้ยืมสินก็สามารถยืมได้สำเร็จอย่างที่สมัยบอกไป ใครที่เป็นหนี้อยู่ก็สามารถผ่อนปรนผ่อนผันขอเลื่อนการชำระออกไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ยังถือว่าเรื่องของการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้เลยสำหรับชาวกุมนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮง รวย ปังกันทั่วหน้า อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนค่ะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ